มาทำความเข้าใจระบบ Contract ในเกม Roblox Devil Hunter กันครับ และเดี๋ยวผมจะแถมสัญญาปีศาจสามตัวที่ทำง่ายและใช้ได้จริง อย่างแรกเลยเรามีสัญญาปีศาจสูงสุดได้ สาม ตัว หรือ สาม skill นั่นเอง อย่างที่ สอง ก็คือเวลาเราทำสัญญากับปีศาจมันจะสุ่มข้อเสียหรือ debuff มาให้เราต่อ skill นั้น ซึ่งจะเห็นผลก็ต่อเมื่อเรากดใช้ skill ยกตัวอย่างง่ายๆก็คือถ้า debuff เราคือเลือดลด เราจะเลือดลดก็ต่อเมื่อเรากดใช้ skill สัญญาปีศาจ อย่างที่ สาม ก็คือค่า favor หรือค่าความชอบ เมื่อเราเริ่มทำสัญญาปีศาจกับตัวใดตัวหนึ่ง เราจะได้ quest เฉพาะตัวของสัญญาปีศาจตัวนั้นมา เมื่อเราทำเสร็จเราสามารถเพิ่มค่า favor หรือค่าความชอบได้ แต่นั่นก็ไม่ใช่วิธีเดียวที่จะเพิ่มค่า favor นะครับ ยังมีวิธีอื่นอีกเยอะเลย อย่างเช่นเราไปฆ่าผู้เล่น หรือว่าเราไปฆ่าปีศาจด้วยกันเอง ไอ้พวกนี้ก็จะให้ค่า favor เหมือนกันนะครับ ง่ายสุดก็คงจะไปลง raid แล้วก็ฆ่าซอมบี้รัวๆ สาเหตุที่เราต้องหาค่า favor พวกเนี้ยก็คือมันจะมีปีศาจบางตัวนะครับที่มีเอ่อ skill สองรูปแบบก็คือรูปแบบ skill กดธรรมดา กับรูปแบบเอ่อกดที่ขวาค้างแล้วก็ใช้ skill แต่จะทำไอ้ skill รูปแบบที่ สอง ได้เนี่ยต้องมีค่า favor ขึ้นสีเขียวก่อน และเมื่อเวลาเราใช้ skill ของปีศาจพันธสัญญาเนี่ยมันจะใช้หลอดแดงๆใต้หลอดเลือดนะครับ เรียกว่าหลอด soul ถ้าอยากได้หลอด soul เยอะๆเนี่ยเราต้องอัพค่า sanity ใน stat จะทำให้เรามีค่า soul เยอะขึ้น อย่างสุดท้ายคือเราสามารถลบสัญญาปีศาจออกได้โดยการคุยกับ เอ็น พี ซี ที่ floor zero หรือว่าชั้นที่ศูนย์ตัวนี้นะครับ แต่มันจะเสีย Robux นะ คือไอ้วิธีที่จะไม่เสีย Robux เนี่ย เห็นเขาบอกมาว่าเราต้องทำให้ค่า favor หรือว่าค่าความชอบของปีศาจเนี่ยลดจนเอ่อไม่เหลือแล้ว แล้วมันจะยกเลิกสัญญาไปเอง แต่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 หลายๆคนเนี่ยก็บอกผมมาว่ามันมัน patch แล้วเหมือนกัน อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าไอ้วิธีแบบโดยไม่เสีย Robux ยังทำได้อยู่ไหม ถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์มานะครับ หรือว่าถ้าเราอยากจะสุ่ม debuff เนี่ยก็มี เอ็น พี ซี ในชั้นศูนย์เหมือนกันนะครับที่สามารถทำได้ มาคุยกับ เอ็น พี ซี ตัวนี้แล้วมันจะสุ่ม debuff ใหม่ให้เรา และแน่นอนครับเสีย Robux อีกแล้ว ถ้าใครมี Robux เยอะก็จะจ่ายไปนะครับ ถ้าไม่มีก็ทำอะไรไม่ได้นะครับตอนนี้ และถ้าสำหรับพวกยากุซ่าเนี่ยก็มี เอ็น พี ซี พวกนี้อยู่เหมือนกันครับ ไม่ต้องกังวลว่าเราจะไม่สามารถทำได้ในฐานยากุซ่ามีเหมือนกัน และนี่คือทั้งหมดสำหรับความเข้าใจพื้นฐานของ Contract นะครับ แล้วไอ้เรื่องการทำสัญญา Contract เนี่ยแต่ละตัวก็จะมีวิธีการ requirement แตกต่างกัน ไม่ว่าจะเป็น rank หรือ quest หรือว่าของที่ต้องเอาไปทำ แต่อย่างที่ผมบอกไปในต้นคลิปแนวนี้นะผมจะพาไปดูเอ่อ contract ที่ทำง่าย แล้วก็ใช้ได้แต่ไม่ได้ดีขนาดแบบว่าเวอร์นะ เพราะมันทำง่ายไง เอาเป็นว่าพิจารณาเองนะครับว่าอยากทำหรือเปล่า โอเค อันนี้เอ่ออันนี้คือหนอนหนอนทะเลนะครับ ไม่รู้จะเรียกว่าไงดี เอาเป็นว่าไอ้ตัวเนี้ยง่าย แค่ถือแค่ถือแขนเนี่ยนะ ถือแขนปุ๊บแล้วมันจะมันจะยื่น contract ให้เราเลย แขนเนี่ยได้จากการที่เราใช้ surgery ใส่คนนะครับ หรือไม่ก็ไปเอ่ออะไรไงดีอะไปซื้อจากอ่า black market นี่เดี๋ยวผมเซ็นสัญญาให้ดูร้อยเซ็นสัญญาเสร็จแล้วอ่ามันแล้วเซ็นสัญญาเสร็จมันจะให้เลือกนะครับว่าจะไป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 ให้ต้องไปให้ใช้ skill ไหน ซึ่งผมคือตัว Z ไอพันธสัญญาของ Sea Devil Cucumber เนี่ย skill มันมี สอง ประเภทนะครับ ไออันแรกเป็นท่ายิงที่ผมเพิ่งใช้ให้ดูไป ส่วนไออันที่สองเนี่ยเราก็คือต้องคลิกขวาแล้วก็กด skill มัน แต่จะใช้ได้ก็ต่อเมื่อเรามีค่า favor ขั้นสีเขียวนะครับ ก็คือเกือบ max นั่นเองหรือว่า max เลยซึ่งผมหา footage ที่ผมใช้ไม่เจอ เอาเป็นว่าคิดซะว่ามันมีแล้วกัน มันเป็นท่าล็อกเป้าแล้วก็กระโดดไปครับ เพราะฉะนั้นก็คือต้องใช้ตอนที่แบบว่ามีเป้าหมายอยู่ใกล้ด้วย ไปที่ตัวต่อไปเลยดีกว่า ก็คือปิงยักษ์นั่นเอง ตัวเนี้ยก็ง่ายเหมือนกันนะ เพราะว่ามันมาอยู่ในคลิปนี้ไง เพราะคลิปนี้คือจะพาทำแต่ตัวง่ายๆ ถ้าอยากเห็นผมทำพันธสัญญาตัวอื่นเนี่ย ก็คงต้องไปรอดูในคลิป short นะครับ คงไม่อัพมาเป็นคลิป long form แบบนี้แล้ว หรือไม่ก็คือแบบว่าทำแบบรวดเดียวรวบเลยในคลิปเดียวอะไรเงี้ย ตัวนี้ก็ง่ายเหมือนกัน แค่เอาหัวใจไปให้มัน เอาหัวใจไปให้มันแบบตื่นเข้าไปถือหัวใจสวัสดีพี่ แล้วมันก็จะบอกนี่ให้เราซัม ให้เรามานี่ แล้วเราก็จะให้ contact เรามาเออพูดเลยเนี่ย คือมันจะให้เรา เออนั่นแหละ แค่ถือหัวใจไปให้จบแล้ว ส่วน skill มันเนี่ยถ้าเอก ดูโง่เนาะ skill มันก็ไม่ได้อะไรมากนะครับ แต่มันมีประโยชน์อีกอย่างหนึ่งคือ สามารถใช้ใส่คนที่น็อกอยู่ เพื่อเป็น auto grip หรือว่า auto execution ก็คือทำให้ตายเลย ไม่ต้องไปเสียเวลากดตัว B หรือว่ากด animation grip ตัวต่อไปคือ Mo Devil หรือว่า ไอ slime ตัวเนี้ย คือมันจะอยู่ข้างๆถังขยะ ตรงนู้นตรงนู้นคือ zombie raid นะครับ นี่ไงคือพอ zombie raid แล้วก็น่าจะเห็นถังขยะอยู่นี้ มันก็อยู่อย่างนี้แหละ เห็นรูปร่างหน้าตามันโง่ๆแบบเนี้ย แต่ตัวนี้มันเก่งนะครับใน พี วี พี quest มันก็ค่อนข้างง่ายด้วย คุยกับมันแล้วมันจะให้ quest เราไปเก็บขามาให้ได้สิบอัน หลังจากที่เราเก็บขามาได้สิบอันแล้วเนี่ย หรือว่าเรามีขาสิบอันอยู่ในตัว เราก็คุยกับมันอีกรอบ แล้วมันก็จะให้สัญญาณเรามาเลย ที่ผมบอกว่ามันเก่งใน พี วี พี เนี่ยก็เพราะว่าถ้าเราใช้ skill มันโดนนะ มันจะเป็นการ build up stack ไอไม่รู้จะเรียกว่า stack อะไรอ่ะ ก็คือเราใช้ skill มันโดนอ่ะสักพักอ่ะไอคนที่โดนเราใช้ใส่อ่ะ มันก็จะติด stun อ่ะ เห็นไหมเห็นเหมือนที่เพื่อนผมโดนไหมทำให้เราสามารถ free hit หรือว่า free skill โจมตีใส่ในระหว่างที่มันติดแอนิเมชันได้ ค่อนข้างมีประโยชน์นะถ้าเรามี skill หรือว่า combo ต่างๆ ที่มันโดนยากๆอ่ะไอโดนมันบังคับ stun เลยไง เราจะทำอะไรก็ได้ ตอนแรกคิดว่าคลิปเนี่ยจะทำมาแค่อธิบายระบบ Contract Devil แต่ในเมื่อผมทำแล้วผมก็อยากให้คลิปมันยาวขึ้นอีกนิดนึงนะครับ เลยพามาทำ Contract Devil สามตัวง่ายๆ แต่จริงๆก็ไม่ไม่ต้องทำตามผมก็ได้นะ เพราะมันมีตัวอื่นที่ดีกว่าแล้วอาจจะเข้ามือกว่าก็ได้ ถ้าอยากเห็นผมทำ Contract Devil ตัวอื่นก็บอกได้นะ แต่ผมคงไม่ทำเป็นคลิป long form แล้วล่ะ ผมน่าจะทำแบบว่าเป็น short ทีละคลิปทีละคลิปอะไรเงี้ย เอาเป็นว่าเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ก็คอมเมนต์ บ๊ายบาย กูขอเยอะไปปะวะ